พร้อมกับชุดหน้า Raptor ดุๆอย่างนี้นะครับกันชนหน้ากระจังหน้านะครับแล้ว body kit รอบคันนะครับซุ้มล้อ Raptor นะครับด้านวัสดุของเขานะครับพื้นผิวจะเป็นพลาสติกนะครับแต่บอกเลยเป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับที่เวลาโดนชนแล้วมันจะไม่แตกนะครับมันจะยุบเข้าไปนะครับทางเรานะครับมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับช่างจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ ตัวนี้นะครับเราเว้านะครับทุกเซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมแน่นอน บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวซุ้มล้อ Raptor ขนาด หก นิ้วที่มีความดุมากๆนะครับยังไม่พอที่ทางเราใส่ใจลูกค้านะครับให้รายละเอียดไปอย่างดีนะครับลูกค้าอยากออกกางเต็นท์นะครับก็มีตัวขนของให้นะครับสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้แน่นอนนะครับเพราะเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่าครบเครื่องที่สุดนะครับพบกลับมาพบกับผมนะครับนิดนะครับ Nish Ford นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้เราจะพามาชมเจ้าตัว Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับลูกค้าได้มาจัดนะครับแปลง body kit รอบคันเป็นของ Raptor นะครับที่จะเพิ่มความดุดันให้กับรถอย่างมากนะครับตัวนี้เป็นตัวเสริมแพ็กเกจอย่างที่เราเคยรีวิวไปนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับรอบคันนะครับตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าซื้อความปลอดภัยได้แน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสี Blue Lightning นะครับที่ทางเรายังเหลือแทบจะหมดในสต็อกแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือรถแล้วนะครับสีนี้ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับบอกเลยว่าราคานี้เราจัดส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับเป็นซุ้มล้อแล้วก็กระจังหน้ากันชนหน้าเป็นของ Raptor นะครับเป็นของ Raptor สามจุดศูนย์ ตัว Top เลยนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูเลยนะครับเจ้ารายละเอียดตัว Ford Everest Sport สองจุดศูนย์ เสริมแพ็กเกจนะครับพร้อมกับชุดหน้า Raptor ดุๆอย่างนี้นะครับกันชนหน้ากระจังหน้านะครับแล้ว body kit รอบคันนะครับซุ้มล้อ Raptor นะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัว กระจังหน้า Ford ตัวนี้นะครับกระจังหน้า Ford ตัวนี้เป็นของ Raptor นะครับ Raptor รุ่นใหม่นะครับทางเราได้จับมาแปลงให้ลูกค้านะครับแต่ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้อง แปลงชิ้นส่วนใดๆนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับลงตัวกับไฟ C-clamp ของเราอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ตัว Ford ตัวนี้นะครับจะเป็นสีด้านนะครับดำด้านวัสดุของเขานะครับพื้นผิวจะเป็นพลาสติกนะครับแต่บอกเลยเป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับที่เวลาโดนชนแล้วมันจะไม่แตกนะครับมันจะยุบเข้าไปนะครับพร้อมกับไฟสิวสามจุดตัวนี้นะครับ ที่บอกเลยว่ามีมิติออฟโรดอย่างมากนะครับไฟสิวนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับรวมถึงไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับเจ้าไฟสิวกับไฟตัดหมอกข้างล่างตัวนี้นะครับลูกค้าเป็นเลือกเป็นสีส้มนะครับจะได้มิติแบบนี้นะครับ อาร์ ดี Ford Raptor นะครับที่จะเป็นกระจังหน้า ด้านอย่างนี้นะครับ สีดำด้านนะครับ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ หนาพิเศษนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้น insert ไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับทางเรานะครับมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ ช่างจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ ตัวนี้นะครับเราเว้านะครับทุกเซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้รวมถึงกล้องหน้านะครับ ที่ยังเว้นไว้ให้อยู่นะครับ ตัวนี้เราบอกเลยว่าเรามีรับประกันหลังการขาย หก เดือนนะครับสำหรับชุดแต่งทุกจุดนะครับ ที่เราแต่งให้นะครับ สามารถเคลมได้ทุกทุกเมื่อนะครับ ไล่ต่อมานะครับ ลูกค้าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า matrix ไฟหน้าเป็น multi แอล อี ดี นะครับ จะเป็นรองจากตัว Top นะครับ จะเป็นไฟหน้า C cam นะครับ ที่จะเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สองหลอดนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างๆตัวรถกันนะครับ ว่าจะได้มิติเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวซุ้มล้อ RAPTER ขนาด หก นิ้วที่มีความดุมากๆนะครับ ยังไม่พอนะครับลูกค้าสังเกตนะครับล้อนะครับยังเป็นล้อเดิมนะครับยางเดิมล้อเดิมนะครับ แต่บอกเลยว่ามีมิติอย่างมากนะครับ เพิ่มความดุดันกับล้อเดิมได้อย่างลงตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นซุ้มล้อที่เราเดินยางกันน้ำอย่างดีนะครับ เรายิงซิลิโคนกันน้ำให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้จะเข้ารูปกับตัวรถมากๆนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ไล่ลงมาที่ตัวล้อนะครับ ก็จะเป็นสีล้อเดิมๆนะครับ อย่างที่บอกไปจะเป็นล้อสีดำนะครับ ยางก็กู๊ดเยียร์เดิมๆนะครับ เป็นยาง เอช ที ให้เสียงรบกวนที่น้อยเช่นเดิมนะครับ Ford Everest ตัวนี้เราจัดออปชันให้เต็มๆอยู่แล้วนะครับ ไล่ต่อมาก็จะเป็นตัว Acrylic Turbo นะครับที่ยังคงมีไว้อยู่นะครับ ยังเป็นตัวที่ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับ พร้อมกระจกสีดำนะครับ กระจกตัวนี้ฟังก์ชันใช้งานนะครับ อย่างที่เคยรีวิวไปนะครับ ครบเครื่องนะครับ เปิดปิดเปิดพับได้นะครับ พับกระจกได้และพับตัวกระจกเองก็ได้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ ยังไม่เพียงพอนะครับ ยังมีตัวนี่ครับไฟใต้กระจกอีกนะครับ สังเกตดีๆนะครับตัวนี้นะครับฟิล์มนะครับทางเราจะจับเป็นฟิล์มเซรามิกสีดำให้ลูกค้าเลยนะครับ ที่เราแถมมาให้นะครับ จะเป็นฟิล์มของ Carnival นะครับ ยู เอส เอ นะครับ จะมีความมืดที่มากนะครับ มองจากเขามองเข้าไปแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าให้ลูกค้าเข้าไปนั่งอยู่ในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างได้อย่างมากนะครับ มาพร้อมกับตัวบานเปิดประตูนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราแค่แตะตรงนี้ก็ล็อกไว้นะครับรถลูกค้าเลื่อนไปตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ ถ้าเรามีกุญแจนะครับ กุญแจตัวนี้นะครับอยู่ในที่ตัวนะครับ ตัวนี้เราจะใส่กันสาดนะครับ เป็นออปชั่นเสริมให้กับลูกค้านะครับ กันสาดตัวนี้จะเป็น สีดำนะครับ พร้อมกับ roll bar สีดำนะครับ บอกเลยว่า สอง ตัวนี้นะครับลูกค้ารถเดิมๆไม่มีนะครับ เราจัดให้นะครับ เป็นออปชั่นเสริมที่ทางเราใส่ใจลูกค้านะครับ ให้รายละเอียดไปอย่างดีนะครับ ลูกค้าอยากออกกางเต็นท์นะครับ ก็มีตัวขนของให้นะครับ สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้แน่นอนนะครับ เพราะเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องที่สุดนะครับ ไล่ต่อมานะครับที่ตัวข้างหลังกันเลยนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ายังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ได้แต่งตรงใดทั้งสิ้นนะครับ ตัว Ford สัญลักษณ์ Ford โลโก้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวไฟเบรกก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ พร้อมตัวฉีดน้ำนะครับ ตัวไล่ฝ้านะครับ พร้อมกับตัวฟิล์มเซรามิกเช่นเดิมนะครับ ที่บอกไปนะครับ และไล่ลงมาตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟท้าย Full แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ พร้อม Acrylic Everest ตัวนี้นะครับ พร้อมกับกล้องหลังที่ เราจัดให้กับตัวเสริมแพ็คเท่านั้นนะครับ เป็นกล้องหลังที่มีให้ความคมชัดสูงมากนะครับ บอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้จะทำงานไปกับจอ สิบสอง นิ้วข้างในตัวรถนะครับ บอกเลยว่าให้ความละเอียดที่สูงมากนะครับ ยังไม่พอแต่เท่านี้นะครับ เพราะเราเสริมแพ็คนะครับ เราจะได้เป็นเซ็นเซอร์ความปลอดภัยกันชนท้ายนะครับ สี่ จุดนะครับ และตรงนี้นะครับผมผมมีประโยชน์มากๆนะครับ ตัวยิงทรายตัวนี้นะครับ ลูกค้าแบกของขึ้นรถตรงนี้จะจะเป็นจุดที่กระแทกบ่อยนะครับ เราเลยยิงทรายกันเกิดการเกิดเกิดรอยได้นะครับ ลูกค้ารถคันนี้สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ พร้อม acrylic sport สีดำนะครับ ที่จะเป็นคอนเซ็ปต์รถเขานะครับ สี Blue Lighting ตัดสีดำนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวอย่างมากนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดหน่อยนะครับ ว่าเราจัดของแถมอะไรไปให้รถคันนี้บ้างนะครับ เจ้าข้างในตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมีกล้องที่เราแถมไปให้นะครับ เป็นกล้องหน้ารถนะครับ พร้อมกับฟิล์มนะครับ นี่ผมจะให้ลูกค้าดูฟิล์มจากข้างในนะครับ มองออกไปสว่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ข้างในเราไม่ไม่อยากไม่สามารถรีวิวให้ได้นะครับ เพราะ ตอนนี้ทางเรามีของลูกค้าอยู่นะครับ จะเป็นของที่ลูกค้าเอากลับไปนะครับ ของเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้างในรถนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เจ้าตัว Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport เสริมแพ็กเกจเพราะยังไม่พอนะครับ ยังจัดชุดแต่ง body kit รอบคันแบบนี้ดุๆนะครับ เราจัดให้ฟรีๆนะครับ ชุดแต่งนี้นะครับ พร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ บอกเลยว่าเราจัดส่วนลดนะครับหนึ่งแสนนะครับลูกค้านะครับอยากสนใจนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีดอกเบี้ยศูนย์ ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ แต่พร้อมฟรีชุดแต่งแบบนี้นะครับ ดูๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นชุดที่ลงตัวกับล้อเดิมมากๆนะครับ งบไม่บานปลายแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับความปลอดภัยที่ครบครันสุดๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาชมรถได้นะครับที่ Ford โชว์รูม Ford พระประแดงนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับ พร้อมกับบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่ ไลน์ นะครับ ไอ ดี เราทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ลูกค้าท่านใดครับอยากโทรด่วนนะครับมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ คุ้มๆเลยนะครับคันนี้นะครับเจ้าสีสี Blue Lighting ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้จะขอลาไปก่อนนะครับ รอบหน้าจะมารีวิวโปรโมชั่นไหนรุ่นไหนนะครับ ส่วนลดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ